สวัสดีครับวันนี้ติดตามข่าวท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำสำนวน หนาจำนวนหลายหมื่นหน้า ไปส่งมอบให้กับอัยการสูงสุดเพื่อ นะครับส่งฟ้องศาลต่อไปนั้น นะครับและท่านแถลงอย่างมั่นใจว่าพยานหลักฐานมัดแน่นมั่นใจเอาผิดคนร้ายในคดีตู้ห่าวได้ และท่านก็ยัง ยืนยันว่าได้มีการยึดทรัพย์ไว้ทั้งหมดประมาณ 5,000 กว่าล้าน คือฟังแล้วก็น่าปลื้มใจนะครับที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบเองในคดีนี้ นะครับและท่านก็ยืนยันว่าหลักฐานของท่านนั้นแน่นเลยเป็นหมื่นๆแผ่น ยึดทรัพย์ตั้ง 50,000 กว่าล้าน 5,000 กว่าล้านก็มั่นใจว่าสามารถเอาผิด จำเลยคดีตู้ห่าวได้คดีทุนจีนสีเทาได้ ฟังแล้วก็ชื่นใจนะครับวันนี้เป็นข่าวใหญ่ นะแต่อย่าเพิ่งดีใจนะครับต้องรอให้มีการส่งฟ้องศาล และรอจนกว่าศาลตัดสินว่าสุดท้ายแล้วศาลจะยกฟ้อง เหมือนกับคดีทัวร์ศูนย์เหรียญคดีหลงจู้สมชายหรือไม่หรือว่าจะชนะคดี เอาไว้ดีใจวันที่ศาลตัดสินก็แล้วกัน แต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและท่านอธิบดีอัยการสอบสวนในการร่วมกันทำงานจน การสอบสวนเสร็จสิ้นรออัยการสูงสุด มีออกคำสั่งฟ้องต่อไป นะครับคดีนี้ก็จะพิสูจน์ฝีมือครับทั้งตำรวจทั้งอัยการ ว่าจะมีฝีมือในการทำงานไหม หรือว่า แค่เป็นข่าวใหญ่สุดท้ายแล้วก็เหลวเหมือนเดิม พี่น้องคิดอย่างไรช่วยแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์ด้วยครับจุกรู